สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา เก็บผักบุ้งนะคะ เก็บผักบุ้งจีนส่งร้านค้านะคะ ค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งแก้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ ตัดส่งร้านส้มตำนะคะ ยอดอวบๆเลยนะคะ แต่เสียดายต้นหญ้าขึ้นเยอะเกิน ต้นหญ้าขึ้นเยอะกว่าหน้าฝนเลยนะคะ หน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะผักบุ้งแก้วนะคะ ที่ ปลูกบนบกนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัด ส่งร้านส้มตำนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น แปลงผักบุ้งจีนนะคะ ที่จะถอนออกวันนี้นะคะ ค่ะนี่เป็นแปลงสะระแหน่ค่ะ นี่ก็มีแปลงคะน้านะคะ